ยก ต้องขอบคุณนะครับทั้ง CP ทั้ง 5 ดาว แล้วก็ CPF ด้วยนะครับเอายกนี้100,000น้ำเงินวุฒิเดช โอ้โหตั้งแต่ยก3นี่อัดฉีด100,000แล้วนะแล้วถ้าเกิดยกนี้ยังไม่มีอะไรยังไม่น็อกกันหรือว่าใครทำอะไรยังไม่ได้อาจจะขึ้นถึง 200,000
เอาละครับตอนนี้พยายามเบียดชวนทะเลาะแล้วนะครับวงในฉลามขาวพยายามไล่แขนโอ้แต่ว่าวันนี้ดูว่ารูปร่างได้เปรียบด้วยนะครับพยายามจะบิดก็ไม่ล้มครับ
ต้องเร่งเกมนะครับ วุฒิเดช อยู่ห่างไม่ได้เลยครับฉลามขาวนี่โอ้โหฝีมือมวยใช้ได้ครับแล้วก็รูปร่างดีด้วย วงในครับวงในก็ยังไม่ชัดเจนยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับแต่กองเชียร์ของมุมน้ำเงินวุฒิเดชนี่เยอะจริงๆครับ
อ้าวทำได้ทำไป วุฒิเดชบอกทำได้ทำไปฉันรอ100,000นอกเหนือจากรางวัลอ้าวตัวเล็กชนตัวใหญ่ ฉลามขาวตั้งไว้ตั้งไว้ เจ้าเดวตั้งไว้เจ้าเดวตั้งไว้อ้าวฉลามขาว
คอยไล่แขนแล้วก็แทงเข่าโต้นะครับเอาละครับตอนนี้ถือว่าจะเป็นงานหนักของวุฒิเดชหรือเปล่านะครับยิ่งเดินช้านี่จะเข้าร่องแข้งเลยนะครับซ้ายโอ้โหเอาละครับนี่เอาละครับต้องมีหมัดมาสลับนี่แหละครับถูกต้องครับทางด้านของวุฒิเดชเพราะว่าไปมัวยืนคุยนี่จะโดนซ้ายยาวๆครับ
กองเชียร์บอกว่าต่อยเยอะๆครับออกหมัดบ่อยๆครับ ฉลามขาวก็ดูการยืนมวยครับมีลูกล่อลูกชนมีถีบขวาไว้ก่อนด้วย ช้าไม่ได้ช้าช้าอาจจะล่อเป้านะครับเดินมาพอดูครับโอ้โหพอเข้าในนี่แกรวบเททิ้งไปดื้อๆเลยครับ
แม่ลูกนี้เทเสียอาการเลยอ่ะ เข้าเร็วไปหน่อย เอาฉลามขาวหูฟันอีก เอาอย่ายุบนะอย่ายุบนะตัวใหญ่นะ แฟนมวยเขาบอกถือตัวใหญ่กลับบ้านเมียไม่ตีว่าอย่างนั้น
เอาละครับต้องพยายามเดินให้เร็วนะครับแต่ว่าทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันมากนักนะครับทางด้านของวุฒิเดชนี่นะครับโดนซ้ายยาวๆนะครับของฉลามขาวนี่สาดเข้าใส่วงในนี่พยายามจะปล้ำก็ยังตีไม่ได้นะครับโดนฉลามขาวนี่กดแขนเอาไว้เอาละครับเกมการชกตอนนี้นี่ถือว่าฉลามขาวนี่น่าจะมั่นใจแล้วนะครับสภาพร่างกายความสดความหนุ่มแน่นก็ได้เปรียบครับ
โอ้โหซ้ายครับเอาหมัดมาไปประมาทลอยหน้าลอยตาไม่ได้วุฒิเดชมีหมัดบวกด้วยศอกด้วยครับโอ้โหวันนี้น้องไม่กลัวพี่เลยครับ ดูวงนะยัดเข่าเข้าไป มีหลากหลายครับอาวุธ muaythai ของฉลามขาววันนี้
เอาเสียบไปอีกโอ้โหอย่าหน้าลอยอย่าหน้าลอยมาลำตัดแม่ประยูนนะไม่ได้นะฉลามขาวเอา
เอาละครับเรียกว่าเดินต่อยหมัดก็ทำท่าจะเห็นผลเหมือนกันนะครับวุฒิเดชเดี๋ยวมาตามกันนะครับอัดฉีดนี่มาเยอะเหลือเกินนะครับโอ้โหดอกนี้นะครับก็เกี่ยวแล้วก็หวดแข้งขวาตามน้ำไปไม่สนแล้วครับตอนนี้นี่ออกมาเดินเร็วขึ้นวงในตีได้ไม่ได้ก็พันไปเรื่อยนี่นะครับความเก่าเริ่มกระตุกขึ้นมาใช้แล้วครับทางนี้
ตอนนี้ติดตัวอย่างเดียวเลยนะครับวุฒิเดช เจ้าตัวก็น่าจะรู้แหละครับว่าอยู่ห่างนี่ว่าล่อเป้าแน่ครับฉลามขาวฝีมือเยี่ยมโดนไม่โดนครับ100,000ท่องไว้ในใจครับวุฒิเดชพอเข้าในแล้ว ยังไงครับตีได้ไหมตีได้ไหม ตีได้ไหมแต่ว่าอยู่ใกล้นี่ไม่ค่อยอยากจะตีเข่ามันอาจจะ พลิกยากหน่อยครับนัวเนียนัวเนียโอ้โหฉลามขาวแกก็เลื้อยไปเรื่อยครับ
แม่ดูหน้าตาของฉลามขาวแล้วดูไปดูมาคล้ายๆกับเผด็จศึกนะครับเผด็จศึกเกียรติสำราญน่ะมวยจาก8 ริ้วอ่ะตัวนั้นน่ะซ้ายเหมือนกัน หน้าตาลอยอย่างนี้แหละโอ้ยโดนแล้วโดนแล้วอย่านะอย่านะอย่านะอย่าโดนนะโดนหนักๆนี่โอ้โหอย่าข้างล่างเห็นไหมนะลุ้นเต็มที่เลยเอา
โอ้ย ว่า
เอาละครับตอนนี้พอต่อยได้นี่วงในก็ตามมาเลยนะครับทางด้านของวุฒิเดชออกแข้งต่อยหมัดฉลามขาวอย่าตกใจนะครับเบียดไปเรื่อยแล้วครับตอนนี้ทางด้านของวุฒิเดชโอ้ยซ้ายก็โดนนะครับเอาละครับยุบย่นนิดเดียวนี่เรียบร้อยเหมือนกันครับ
อุ้ย โอ้โดนไปหลายทีแล้วนะครับหมัดของวุฒิเดชครับโอ้โห อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับฉลามครับบวกแข้งซ้าย ยกนี้นี่ ต่อยได้ลุ้นเลยครับวุฒิเดชเข้าในหักหักหักไม่ล้มครับ ใกล้เชือกตีได้ไหมยังตีได้กรรมการต้องปล่อยให้ตีครับพอเข้าในแยกเลยครับ
โอ้โหต่อยยกนี้แล้วเสียวไส้เสียวไส้ นี่เพลงของสุรพลมาแล้วเสียวไส้จริงๆเสียวไส้โอ้ยอย่าย่นอย่ายุบอย่าย่อนะ
นี่แหละครับถึงบอกว่าตกใจไม่ได้เลยนะครับตกใจนิดเดียวนี่รุ่นพี่นี่เดินขู่เลยเอาละครับวุฒิเดชฉลามขาวต้องออกแข้งซ้ายเยอะๆโอ้โหดูครับได้สองกาดเอ้าจะเกี่ยวไม่ล้มครับตอนนี้ทางด้านของวุฒิเดชโอ้โหนี่นะครับวงในจะเสียหลักก็ยังตีได้ครับ
นี่คุณภาพเลยนะครับ ไม่รู้จะกี่ตลบแล้วครับแค่มีหมัดอุ้ยโดนบวกครับวุฒิเดชเข้าใน ตีได้ไหมล็อกแหมพยายามจะขวางครับ กรรมการแยกก่อนครับโอ้โหคู่นี้ ไม่รู้ใครอยู่ใครไปแล้วครับน้าหมิง
เอาทรงดีทรงดีเอา อย่าเลิกถีบนะฉลามขาวเอาวุฒิเดชเข้าเข้าเข้าเอาอัดมาอัดมา เอาอย่าก้มหัวนะอย่าก้มหัวนะสูงก้มหัวไม่ได้นะครับฉลามขาว
โอ้โหเอาละครับเรียกว่าสู้ทุกรูปแบบจริงๆนะครับทางด้านของวุฒิเดช ทั้งแข้งทั้งเข่าทั้งหมัดเอาละครับวงในโอ้โหสถานการณ์ก็ถือว่าเร้าใจเลยท้องต่อยหน้าออกแข้งนะครับโอ้โหดูวงในนี่นะครับโอ้ดูลูกเก๋าบิดลงมาเอาละครับอย่างนี้สนุกแน่ครับทางด้านของฉลามขาวจะรับไม่ได้นะครับต้องขยันโต้นะครับยุบหยุดนิดเดียวนี่เรียบร้อยเลยครับ
3 นาที3 แสนเท่ากับว่านาทีละแสนเลยครับ อ้าววงในครับหักบิดมาบิดมาล้มครับเททิ้งไปเลย โอ้โหเอาละครับเวลาเหลือ2 นาทีครึ่งครับจะออกหน้าไหนลุ้นไปพร้อมๆกันครับ
เอา ไม่เตะไม่ได้นะฉลามขาว เอาให้เขาต้อนยังไงให้เขาต้อนเอาในแล้วเดี๋ยวโดนกระชากอ้าวกรรมการแยก ยังวัดใจกันอยู่นะครับนาทีนี้ยังไม่เท่าไหร่เดี๋ยวดูนาทีต่อไปนาทีต่อนาทีเลย
เรียกว่าวงในนี่ครับ ล็อกได้ตีไม่ได้นี่กรรมการต้องแยกแต่ตอนนี้เริ่มจะปล้ำได้แล้วเอาแล้วครับเริ่มแรงขึ้นมาเหมือนกันนะครับทางด้านของวุฒิเดชพอปล้ำได้ตีได้นี่เสียงเชียร์ก็มาครับ
ไล่จนไหมครับวุฒิเดชแต่ว่าโอ้โหเตะสูงเลยครับฉลามขาว วงในยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับ โอ้ฉลามขาวนี่ วันนี้มีทุกอย่างจริงๆครับเดินติดตัวต่อครับวุฒิเดชหาตัวเจอไหมมันถีบไว้อีก
เอายัง
เรียกว่าพยายามจะเบียดนะครับแต่ยังทำได้ไม่ต่อเนื่องนะครับทางด้านของวุฒิเดชทำให้ทางด้านของฉลามขาวนี่ชกง่ายขึ้นนะครับมั่นใจขึ้นแล้วตอนนี้พยายามดักสาดแข้งซ้ายอย่างเดียวครับ
โอ้โหที่สงขลานะครับที่อำเภอของพ่อฉลามขาวนี่ดูกันทั้งอำเภอ ลุ้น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 ปิดร้านดูเลยอ่ะเอ้าแม่วุฒิเดชมาล็อกล่างเนี่ยฉลามขาวบอกสบายหายเหนื่อยหายเหนื่อยเอ้า
ยังเหลือเวลาให้ได้ลุ้นกันอีก1 นาทีครับ วุฒิเดช โอ้โหตอนนี้หาตัวเริ่มจะไม่เจอแล้วครับ ฉลามขาวแกเนี่ยครับเดี๋ยวออกซ้ายออกขวา ไม่ยอมเป็นเป้านิ่งอะครับนักมวยที่ไล่ก็ออกอาวุธไปด้วยก็จะเหนื่อยอะครับ
และดูว่าเรี่ยวแรงนั่นลดน้อยลงไปด้วยนะครับทางด้านของวุฒิเดช พยายามฮึดครับมีเวลาอีก1 นาทีครับแต่ว่าฉลามขาวไม่ยอมเป็นเป้านิ่งครับมีโต้ตลอดแล้วก็วนไปรอบๆเวทีนะครับคุมเกมเอาไว้ดูว่ายิ่งชกนี่จะมั่นใจแล้วนะครับทางด้านของฉลามขาวจนถึงตอนนี้
นี่ถือว่าเป็นสุดยอดฝีมืออีกคนหนึ่งที่น่าติดตามผลงานเลยนะครับ ฉลามขาวในวัย 18 ปีจากสงขลาครับ โอ้โห4 ยกนี่ยังไม่รู้ว่าหัวก้อยเลยนะครับ ไล่เริ่มจะไล่ไม่จนแล้วครับทางด้านวุฒิเดช เดี๋ยวจบคู่นี้ตามกันต่อที่ดินเนื้อทองดาบพง191นะครับเจอกับหนองหานเล็กวออุรชาครับ แล้วก็คู่เอกยอดธงสจโต้งประจีนครับเจอกับออโต้เมืองผาภูมิ อีก2คู่นับจากนี้นี่ก็คุณภาพเลยนะครับแล้วก็พรุ่งนี้มวยมันวันศุกร์ครับโดยทีมงานเพชรยินดีครับ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปเหมือนเดิมครับที่สนามมวยรังสิตแห่งนี้ ห้ามพลาดเลยนะครับเดี๋ยวมาดูการชูมืออย่างเป็นทางการนะครับ ฉลามขาวนี่จากสงขลาครับวุฒิเดชจากเชียงใหม่ ขาวจั๊วะเลยครับเชียงใหม่ สุดท้ายท้ายสุดครับ ไปสงขลานะครับ ฉลามขาวผู้กองหยัดสืบอุดมสุขนะครับลูกศิษย์ของครูวุฒิแสงมรกตครับได้รับการชูมือไป หน้าตาหล่อเหลาหุ่นดีด้วยนะครับโอ้โหดูยิ้มสวย